สวัสดีค่ะโบนะคะที่ปรึกษาการขายบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดค่ะและวันนี้นะคะโบอยู่ที่สำนักงานใหญ่ค่ะอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะคะและวันนี้นะคะโบก็มาตามคำเรียกร้องเลยค่ะวันนี้นะคะมีเก๋งซิตี้คาร์รุ่นที่ทันสมัยและค่างวดถูกที่สุดค่ะวันนี้นะคะโบมาพร้อมกับ Chevrolet Sonic 1.4 LTZ ตัวท็อปรุ่นปี 2013 ค่ะและคันนี้นะคะแจ้งไว้เลยนะคะค่างวดเพียง 2,000 เท่านั้นเองค่ะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะคะว่าคันนี้จะสวยแค่ไหนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Chevrolet Sonic 1.4 LTZ รุ่นตัวท็อปปี 2013 นะคะมาพร้อมกับสีขาวสวยๆนะคะสีเดิมทั้งคันสีเดิมทุกตารางนิ้วค่ะไม่เคยผ่านการทำสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะและรุ่นนี้นะคะเป็นซิตี้คาร์ที่มีความโดดเด่นโฉบเฉี่ยวและสไตล์สปอร์ตสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเริ่มกันที่โคมไฟหน้าเลยนะคะโคมไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector ค่ะซึ่งให้ความโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะเพราะออกแบบมาได้อย่างทันสมัยและเท่สุดๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะโบท้ายด้านหน้าก็จะเป็นโบท้ายสีทองเช่นเคยนะคะซึ่งเป็นตาสัญลักษณ์ที่ให้ความโดดเด่นสุดๆเลยค่ะและกระจังหน้าของเขานะคะก็ให้มาพร้อมกับกระจังหน้า2ชั้นแบบนี้นะคะซึ่งออกแบบมาให้ตอบรับกับไฟตัดหมอกด้านหน้ามากยิ่งขึ้นค่ะ มาที่ด้านข้างของตัวรถคันนี้เลยนะคะ แม็กของเขานะคะก็จะเป็นแม็กเดิมแม็กอัลลอยแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะซึ่งให้ขอบยางมาถึงขอบ 16 กันเลยทีเดียวนะคะดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ และเขาก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะออกแบบมาได้อย่างโดดเด่นที่แก้มด้านข้างมาให้แบบนี้นะคะมือเปิดประตูด้านข้างของเขานะคะก็จะมาพร้อมกับแถบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะและที่กระจกบานข้างของเขานะคะก็จะมีเส้นสายแบบโครเมียมมาให้แบบนี้เลยนะคะออกแบบมาได้อย่างเท่สุดๆเลยนะคะและสำหรับรุ่นนี้นะคะที่เท่สุดๆเลยนั่นก็คือประตูด้านหลังค่ะให้มือเปิดมาออกแนวแบบทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะเปิดง่ายๆใช้งานสะดวกสะดวกแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านท้ายรถกันค่ะคันนี้นะคะ Chevrolet Sonic 1.4 LTZ คันนี้นะคะให้แนวสปอร์ตมาสุดๆเลยนะคะซึ่งด้านหลังของเขานะคะก็จะเป็นตัวแฮชแบ็กหรือ 5 ประตูแบบนี้นะคะส่วนตาสัญลักษณ์ของเขานะคะก็จะเป็นโบว์ไทสีทองสวยๆเด่นๆแบบนี้เลยค่ะและมีรุ่นรถติดมาให้นะคะ Chevrolet นะคะ Sonic LTZ ซึ่งแจ้งว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นนี้นะคะและที่ไฟท้ายของเขานะคะก็จะโดดเด่นมากๆเลยนะคะเพราะว่าออกแบบมาได้อย่างเท่ และสปอร์ตสุดๆเลยค่ะ ส่วนคันนี้นะคะก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ถึง 4 จุดกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้หญิงหรือว่าท่านผู้ชายที่เข้าซอกออกซอยเล็กๆนะคะ หรือว่าตัวเมืองนะคะที่หาที่จอดยากๆนะคะ รับประกันค่ะว่าคันนี้หาที่จอดง่ายและปลอดภัยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ชมด้านหลังกันนิดนึงนะคะ เปิดง่ายๆเพียงกดปุ่มเลยนะคะ ด้านหลังกว้างมากนะคะ และคันนี้นะคะสามารถพับเบาะหลังเพื่อจุของได้เยอะมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมออปชันที่ครบครันภายในกันนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ภายในของเขานะคะ ให้ออปชันมาได้อย่างครบครันนะคะ และตัวคอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ ก็ออกแบบมาได้อย่างเท่และทันสมัยมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นตัวท็อปนะคะ ขอแจ้งสีไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าเป็นตัวท็อปของ Chevrolet Sonic 1.4 LTZ นะคะ ภายในนะคะจะมาในโทนสีดำแล้วก็ตัดด้วยอุปกรณ์ตกแต่งสีส้มนะคะ เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ และออปชันที่ครบครันของเขานะคะ มาเริ่มกันที่พวงมาลัยเลยนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะสามารถบลูทูธได้ด้วยนะคะ รับสายวางสายหรือว่ากดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ของวิทยุได้ที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ ซึ่งคุณจะได้ไม่ต้องละสายตาเวลาขับขี่นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ นอกจากคอนโซลที่ออกแบบมาได้อย่างทันสมัยแล้วนะคะ คันนี้ยังควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะคะ เอากระจกขึ้นลงนะคะ ก็เป็นระบบไฟฟ้าค่ะ และคันนี้นะคะก็สามารถพับกระจกมองข้างได้ด้วยนะคะ และระบบเกียร์ของคันนี้นะคะ เป็นระบบเกียร์ 6 สปีดค่ะ ซึ่งเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลมากๆเลยนะคะ ทั้งประหยัดน้ำมันและความนุ่มนวลของเกียร์ต้องยอมรับเลยนะคะ ว่าคันนี้เป็นซิตี้คาร์ที่ออกแบบมาได้อย่างทันสมัยและลงตัวสุดๆเลยนะคะ และภายในนะคะ นอกจากจะดูทันสมัยแล้วนะคะ ยังกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ดูจากเบาะที่โบนั่งนะคะ ออกแบบมาได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเบาะรุ่นนี้นะคะ ให้ curve มาตอบรับกับตัวคนขับมากๆเลยค่ะ นั่งได้สบายนะคะ เดินทางไกลรับประกันค่ะว่าไม่เหนื่อยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวโบขอแวบไปนั่งที่เบาะหลังให้ชมความกว้างกันนิดนึงค่ะ ด้านหลังเบาะนะคะ ดูกว้างขวางแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาเล่นเส้นสายลายเบาะมาได้อย่างทันสมัยมากๆเลยค่ะ เป็นเบาะโทนสีดำนะคะ และเย็บตะเข็บมาด้วยด้ายสีส้มนะคะ ซึ่งเป็นโทนที่เขาออกแบบมานั่นก็คือโทนสีดำส้มนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,400 ซีซีค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 100 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ให้อุปกรณ์ตกแต่งมาได้อย่างครบครันเลยนะคะสำหรับคันนี้เครื่องยนต์ยังดูใหม่มากๆเลยนะคะ จุด mark QC ยังอยู่ครบทุกจุดค่ะ และคันนี้นะคะมีเบรก ABS มาให้ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ และหลาย ๆ ท่านอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าราคาจะอยู่เท่าไหร่นะคะ และวันนี้ค่ะ Chevrolet Sonic 1.4 LTZ รุ่นตัวท็อปปี 2013 คันนี้นะคะ ราคาเพียง 154,000 บาทค่ะ และวันนี้นะคะค่างวดถูกมาก ๆ เลยนะคะ รับคันนี้ไปขับไปขี่ไปใช้ในค่างวดเพียง 2,700 บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะผ่อนเพียง 72 งวดเท่านั้นเองนะคะ และวันนี้ค่ะคุณเป็นเจ้าของซิตี้คาร์สวยๆ เท่ๆ คันนี้ได้แล้วง่ายๆนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานบริษัทค้าขายหรือว่าเกษตรกรนะคะ ออกได้ง่ายๆ ด้วยเอกสาร 2-3 อย่างเท่านั้นเองค่ะ ถ้าคุณเป็นเกษตรกรนะคะ เพียงแนบบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน ทะเบียนเกษตรกรหรือสำเนาโฉนดเท่านั้นเองค่ะ และวันนี้เรามีบริการทำสัญญาให้ถึงที่บ้านนะคะ และมีบริการจัดส่งรถด้วยรถสไลด์ออนค่ะ รอทำสัญญาที่บ้าน จัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านไม่ต้องเดินทาง สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณต้องการดูรถสวยๆนะคะ เข้ามาที่ช่องทางออนไลน์ของเราได้เลยนะคะ แฟนเพจ Facebook รถยนต์มือ 2 ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ หรือช่องทาง YouTube Channel นะคะศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์เช่นกันค่ะ ติดต่อโบโดยตรงก็ได้นะคะ 0924994987 ค่ะ โบนะคะและซิตี้คาร์สวยๆนะคะ Chevrolet Sonic 1.4 LTZ คันนี้นะคะ ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ